เอ้ย เฮ้ย เอ้ย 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 นั่น เฮ้ย มาติด <laughs> มาติดกันเลย เอ้ย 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 นี่ไง สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเจนจะมาเปิดแพ็ค Iconic Moment Barcelona ค่ะเจนจะเปิดให้กับ FC นะคะ คุณกังฟู นี่
Wow.
พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยค่ะ ปึ๊บ เข้ามาแล้วนะคะ ชืบชาบี้ก่อนเลย ชวบ ชวบ ฟึบ ชืบ ปึ๊บ
It sound right, boy.
ไปกดกันเลยค่ะ ยังไง เอ้ย นึกว่าชมพูจะมานะคะ
Come on.
อ้าว เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ย เฮ้ย จะเป็นใคร ปึ๊บ ชาบี้ค่ะ เปิดได้ชาบี้นะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ อยากให้เอโต้มานะคะ300ทองสุดท้าย เอโต้จะมาหรือเปล่านะคะ อันนี้เราต้องไปลุ้นกันค่ะ ชืบ ชืบ ชวับ กดเลย ปั๊บ ยังไง เอ้ยข้ามค่ะ
It sound right, boy.
ปึ๊บ เดี๋ยวเราออกไปก่อนนะคะ200ทองสุดท้ายค่ะ เราต้องเปิดแบบพิธีพิถันหน่อยนะคะ ชวบ ชวบ ชืบ ชืบ จึงหนึ่งชวบ ชวบ กดเลย ปึ๊บ เอ้ย เอ้ย จะเป็นใคร ปึ๊บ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 ปูโยค่ะ ปูโยนะคะ นี่ ปึ๊บ นี่ โอ้โห ร้อยทองสุดท้าย ก็ยังแอบหวังนะคะร้อยทองสุดท้าย เราจะไม่พูดชื่อค่ะ เป็นเคสค่ะ เป็นเคส มับ วับ เปิดแบบพิธีพิถัน นิดนึง <laughs> ชืบ ชวับ ชูแวบ เปิดแล้วนะคะ เอ้ย ก็แอบหวังนะคะ
It sound right, boy.
ปึ๊บ ชืบ เจนก็เปิดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เจนเปิดให้กับคุณกังฟู ได้ชาบี้กับปูโยนะคะ เอโต้ไม่มานะคะ เจนจะเปิดให้กับ FC นะคะ คุณกิฟต์นี่ เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยค่ะ ปึ๊บ นี่ ชวบ ชืบ เข้ามาแล้วนะคะ ซองปูโย
It sound right, boy.
ปึ๊บ ว้าว มาลุ้นกันค่ะ ร้อยทองแรกนะคะ ชึบ ไปกดกันเลย เพื่อคุณกิฟต์นะคะ กดแล้ว ยังไง เอ้ย ข้ามมาข้าม
Come on.
เข้ามาใหม่ค่ะ เข้ามาแล้วนะ เปิดตรงนี้ไปหนึ่งที
It sound right, boy.
ชวบ เปิด เอ้ย นั่น นั่น จะเป็นใครคะเอ้ย เอ้ย ไม่ใช่เอโต้ ปูโยค่ะ เปิดได้พี่ปูโยนะคะ ชึบ น่าจะเป็นพี่เอโต้นะคะ ไป เราก็ไปตามหาเอโต้ต่อนะคะ ได้พี่ปูโยมาชื่นใจแล้วนะคะ ชึบ ชึบ ปึ๊บ กดเลย โอ้ย มาติด <laughs> มาติดกันเลยไอ้ จะเป็นใคร ชาบี้ค่ะ ไอ้ ชาบี้ค่ะทุกคน โอ้ยมาติดกันเลยค่ะ เฮ้ย ได้พี่ชาบี้มาแล้วนะคะ ก็ยังตามหาพี่เอโต้อยู่ค่ะ
Come on.
เข้าไปส่องดีกว่านะคะ นี่ ส่องชมพูทั้ง3คนเลย
It sound right, boy.
มาเอโต้มา เอโต้ ป๊อป เอ้ย เอ้ย จะเป็นใครคะ มาอีกแล้วค่ะ โอ้ย ไม่ใช่เอโต้ค่ะ ซ้ำค่ะชาบี้ พี่ชาบี้มาทำไมคะ หลอกให้ดีใจฟรีนะคะข้ามไปเลยค่ะ
Come on.
สุดท้ายนะคะ ชูบ
It sound right, boy.
ส่องใครดีเอ่ย ครั้งสุดท้ายนะคะ ปึ๊บ กด เลย เอ้ย เอโต้ไม่มาค่ะ ปึ๊บ ค่ะเจนก็เปิดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเปิดให้กับ FC คุณกิฟต์นะคะเปิดได้ปูโยแล้วก็ชาบี้นี่เปิดได้2ครั้งนะคะ2ตัวค่ะค่ะเอโต้ไม่มานะคะ และวันนี้เจนจะมาเปิดให้กับ FC นะคะน้องติวเตอร์นี
It sound right, boy.
่ น้องติวเตอร์นะคะบอกกับเจนว่าอยากได้ปูโยกับเอโต้ค่ะเดี๋ยวเจนจะทำให้เต็มที่เลยนะคะไปลุ้นพร้อมๆกันเลยค่ะ ปึ๊บ โอ้ น้องติวเตอร์นะคะบอกว่าของต้องมีของมันต้องมี ให้ทองเจนมาเยอะมากเลยค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ชวบ นี่มาทักทายนะคะ
It sound right, boy.
ข้ามเลยค่ะ
Come on.
รอบนี้จะไม่ส่องไอคอนหรอกนะคะ ลองแก้เคล็ดบ้างนะคะ ไปกดกันเลย เอ้ย เอ้ยนั่นไง บอกแล้วต้องแก้เคสนะคะ จะเป็นใคร เฮ้ย อุ้ย ชาบี้ค่ะ โห ลุ้นให้เป็นเอโต้นะคะ เป็นชาบี้ค่ะ ปึ๊บ
Come on.
มาไหม เอ้ย อ้าย จะเป็นใคร โอ้ย ไม่ใช่เอโต้นะคะ ปูโยค่ะ นี่ น้องติวเตอร์นะคะ น้องติวเตอร์อยากได้ปูโยค่ะ แล้วก็เอโต้นะคะ
It sound right, boy.
Come on.
ตามหาพี่เอโต้นะคะ ปึ๊บป๊าบปึ๊บ ปึ๊บป๊าบ กดเลยแล้วกันค่ะ ข้ามเลยค่ะ ค่ะเจนก็เปิดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเจนเปิดได้ปูโยกับชาบี้ค่ะแต่ว่าพี่เอโต้ไม่มานะคะพี่เอโต้เนี่ยไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ไหนนะคะทุกคน เจนจะเปิดให้กับ FC นะคะคุณเฟรมนี่ ค่ะคุณเฟรมนะคะบอกเจนว่าให้เจนเนี่ยตามหาชาบี้ให้หน่อยค่ะ เดี๋ยวเจนจะทำให้เต็มที่นะคะ ฟืบเข้ามาแล้วนะคะ นี่ ส่องลูกากูไปก่อนเลย ชืบ แล้วเดี๋ยวเจนจะไปส่องชาบี้นะคะ ไปทักทายสักหน่อย ชวบ ชวบ ฟืบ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  ภารกิจของเจนวันนี้จะสำเร็จหรือเปล่าลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ปุ๊บ กดแล้วนะคะ เอ้ย
Come on.
เพชรนะคะ ขอไม้ ปึ๊บ เดี๋ยว ลองส่อง3คนท้ายบ้างนะคะ ส่องที่แบบไม่ใช่ไอคอน ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
It sound right, boy.
ชึบ ไปกด กัน เอ้ย นี่ไง มันเป็นเคสมาแล้วค่ะ จะเป็นใคร เอ้า โอ้ เอโต้ค่ะ ไม่ใช่ชาบี้นะคะ คุณเฟรมมีเอโต้แล้วนะคะ
Right, boy.
ภารกิจของเจนก็ยังไม่สำเร็จนะคะ
Come on.
ร้อยทองสุดท้ายนี่100ทองสุดท้าย ขออยู่ในโหมดขึมๆแป๊บหนึ่งนะคะ
It sound right, boy.
เอ้ยโอ้โห สัตว์จริงจังนะคะ ฟืบ เจนก็เปิดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เจนเปิดให้คุณเฟรมได้ เอโต้ค่ะ ชาบี้ไม่มานะคะทุกคน ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เจนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้เจนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
Sound right, boy. Sound. Sound.